เฮ้ยฉันอ่านมันเหนื่อยพอแล้วโอเคไปนอน ไปนอน เฮ้ย เชี่ยทีวี อะไรเนี่ยใครมันเปิดมันวะมันเสียหรือไง เชี่ยสิง เฮียอะไรวะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เออน่ากลัวชะมัดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้มันเขียนว่าซิงใช่ไหม ซิงเหรอ เออก็ตรงนี้สินะ อ๋อไม่ใช่ หืมมีเศษกระดาษอยู่ใต้ นี้ใต้ที่นี่ มึงเอาเศษกระดาษไว้ใต้ซิงค์เนี่ยนะโอ้โหสมองมึงทำด้วยอะไร โอเคเอามาอ่านหน่อยสิ What's Crooked Man ผู้ชายตัวงองอ เดิน เดินงองอ เขาพบเหรียญงองออยู่หน้ารั้วงองอซื้อแมวงองอจับหนูงองอ โอ้ ช่างไหม เฮ้ยนี่มันเป็นกรของ Mother Goose นี่นะ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นของคนที่ลืมไว้ก่อนหน้านี้ โอ้ this is strange ลืมมันไปเถอะไปนอนดีกว่า เอะอะมึงก็นอนอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ my god นอนดินอน moving ย้ายเพื่อเปลี่ยนใหม่เหรอย้ายเพื่อเปลี่ยนใหม่เหรอ ไม่อยากจะทำงานเลยฮะ ต้องขอขอบคุณ ภูกับมาเรียนที่ช่วยฉันไว้นะเนี่ย นอน เสียงอะไร เฮ้ยฉันได้ยินเสียงเด็ก อยู่ข้างนอกพาร์ทเมนต์เสียงหายใจ เข้าออก อะไรวะนอนทีไรเกิดเรื่องทุกทีเลยไม่ได้แล้วฉันต้องไปเช็คออกฉันต้องไปเช็คดูสักหน่อย ไปเช็ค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 ดูไปเช็คดู อ้าว ไม่มีใครอยู่เลย ฮะไม่มีเด็กเลยนี่นะ สงสัยฉันจะเหนื่อยมากไปนะ หืม เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเลยห้อง อ้าวเสียงมาตรงไหนวะห้องนี้เปล่าไม่ใช่นะฮะ ห้องนี้ นั่นก็ห้องนี้เฮ้ย เฮ้ยแก้วแตก เฮ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรอะ Help me กาแฟบอกกาแฟพูดได้ บ้าน่ะ ห้องนี้มันอะไรกันแล้วเนี่ย ทั้งเสียงทั้งทีวีเปิดเอง และยังที่นี่อีก โอ้ my god ไก่ย่าง เอ้าไงพ่อนี่ David นะ อ๋อว่าไง เออนายดูเบลอๆเนี่ย <laughs> อ่าใช่เออมันฉันไม่ได้หลับมานะเมื่อคืนอ่ะ ฉันจะถามอะไรกับที่นี่หน่อยดิ เย่ว่ามา รู้เรื่องเกี่ยวกับคนที่อาศัยก่อนหน้านี้ไหม เออฉันก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะลองไปถามเจ้าของบ้านดูดิเขาอาจจะรู้ก็ได้ โอเคนั้นอะไร Star Wars นั้นฉันจะไปถามเขาแล้วกัน เออพระโคเออ เอามาเจ้าของอพาร์ตเมนต์เหรออยู่ข้างล่างสุดเลยสินะโอเค ฉันจะไปถามเขาไปเลย แม่ง <laughs> กาแฟบอกให้ช่วย ไอชูโรโปโลไกเตอร์ ล่างสุดใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ นั่นก็ตรงนี้สินะ ฮัลโหลคุณคือมิสเตอร์บิทใช่ไหมมีอะไรเหรอคะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงผมจะมาถามเกี่ยวกับ อะไรผมจะมาถามบางอย่าง รู้จักพอจะรู้เกี่ยวกับคนที่อาศัยอยู่ห้องของผมก่อนหน้านี้ไหมครับ อ๋อเออใช่ผู้ชายเอ้ยไม่ใช่โอ้ฉันอะไร you know ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะเกี่ยวกับคนที่นี่นะก็มีคนเข้าเข้าออกออกเข้าออกกันแหละแล้วก็มีผู้ชายใช่อันที่ชื่ออะไรอ่ะ ฉันคิดว่าน่าจะอายุเท่าเธอเลยนะก็เขาออกไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง แล้วก็ทิ้งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ใช้ รู้แล้วรู้ไหมครับเขาไปไหนอ่ะ อ๋อฉันไม่รู้หรอก เออ just left อะไรวะ เออโอเคนะผมอ้าวเอ้ยไม่ใช่ของป้า เออก็จำไม่ได้ชื่อก็จำไม่ได้ เออประวัติก็จำไม่ได้โอ้จำไม่ได้สักอย่าง โอเคงั้นแล้วก็ของ David แหละ <laughs> ขอโทษนะมึนๆนิดหน่อย no then this โอเคไม่ต้องไม่ต้องแล้วเออผมก็จะรู้แค่นี้ก็ขอบคุณนะเออเราเจอกัน โอเคขอโทษนะที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ โหป้า รู้สึกเหมือนไร้ค่า ผู้ชายที่อายุเท่าฉันเหรอ เท่าฉัน ไม่นะฉันต้องกลับที่ห้อง กลับที่ห้องไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาเลยห้อง <laughs> อ๋อ ออกดีกว่า <laughs> มาจากไหน ใครเขาเข้าบ้านแล้วไม่เช็ดวะ เอ้า นี่มันเลือดหรือโคลนวะ มาจากตรงนี้อ่ะ เฮ้ยทำไมถึงมีรอยแตกที่นี่ได้ล่ะเนี่ย Is something มีบางอย่าง มีบางอย่างอยู่ข้างใน โอ้โห มึงนี่ช่างค้นหา Brass key อะไรคือ Brass key เด็ก โอ้โห กุญแจนี่มันดูตลกชะมัดเลย <laughs> แล้วมันเป็นกุญแจของที่นี่หรือเปล่าหรือของที่อื่น จะไปรู้หรือ The Sky เสียงของผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เสียงของเด็ก กระจกที่มีรอยเขียน ทีวีเปิดเอง แล้วยังจะมากาแฟนี่อีก โอ้โห นี่มันเกี่ยวกับโพโลอะไรโพโลเกส น่าจะเป็นบางอย่างเกี่ยวกับบางอย่างเป็นอาจจะเป็นผีก็ได้ แต่ฉันก็ไม่เชื่อ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> แต่เท่าที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกมานะ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไม่ ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นผี ฉันไม่แคร์หรอกนะ ว่ามันจะพยายามที่จะล่าฉันหรือจะฆ่าฉัน เอ้า แต่ scrap แต่เจ้ากระดาษนี้ What is live มันอยู่ที่ โอ้แปลไม่ออกแล้ว แปลไม่ออกแล้ว แล้ว แปลไม่ออกแล้ว Not much use thinking about it's called day แปลไม่ออกแล้ว ไปนอนดีกว่า เอะอะก็นอน หืม เสียงวิทยุ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย อยู่ในบ้านนะเนี่ย บ้านอะไรอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่เหรอ มาจากไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ยดังจากข้างในนี้นะ เรดิโอ ทำไมอยู่ในตู้เสื้อผ้าล่ะ แล้วทำไมมันถึงทำงานเองได้อะ ปิดซะแล้ว กระดาษ สถานที่ที่พิเศษ ได้ที่อยู่มา แล้ว อ้าว เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห what ฉันรอนายอยู่นะ อะไรเนี่ย ใครเป็นคนทำ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน What โอ้ โอ้ my god โอเคฮะ มาต่อกันเลยฮะไปกินข้าวมาเมื่อกี้ <laughs> ผมว่าเกมนี้น่าจะยาวนะ น่าจะต่อหลาย part เลยนะฮะ คิดว่าอย่างนั้น เอา เออ พอบอกเมื่อคืนเป็นยังไงมั่งอะดีหรือเปล่าอะนะ เออใช่เมื่อวานฉันไม่ใช่หรือว่า <laughs> David พูดขอโทษนะที่มาอะไร late มาดึกหรือมาสายวะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกอย่าไปใส่ใจมันเลยโอเค แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ นายดูร้อนรนนะ เออใช่พาราส เหมือนมีบางอย่างมาบุกรุก บ้านของฉันหรือเปล่าไม่รู้มั่วเฮ้ยจริงเด้ เปล่ากูลองมึงเล่น <laughs> เฮ้ยซีเรียสแล้วเนี่ยถ้านายจะพูดอะไรก็บอกกับฉันได้นะโอเคฉันจะช่วยนายได้ โอเค โอเคเพื่อนนายเป็นเพื่อนที่ดีนะที่คอยช่วยฉัน มีออฟฟัน มีอะไรสนุกสนุกทำให้ฉัน มันจะคอยช่วยอะไรอย่างคอยชมอะไรเงี้ย I have for my sorry but ต้องขอโทษนะเกี่ยวกับเชอริงอ่ะเชอริงรู้สึกจะเป็นแฟนของ David นะฮะ โอเค ไม่แปลไหม <laughs> ก็ขี้เกียจแปลโอ้โหดูดิยาวมากเลย อ่ะแปลอย่างนี้ก็ได้อาสกายมีเสียงผู้ชายอะไรอ๋อไม่ใช่นะ อะไรอ่ะฉันจะเป็นคนแบบนั้นในสักวันอะไรวะไม่น่ากดข้ามเลยนะเมื่อกี้ <laughs> แม่ของฉันก็อยู่โรงพยาบาล แล้วก็ผู้หญิงที่ฉันจะแต่งงานด้วยก็วิ่งหนี ออกไปจากชีวิตของฉัน น่าสงสาร เอาหน่าเพื่อนอย่าคิดอะไรมาก อย่าคิดอะไรมากเลย โอเค โอเค ฉันจะระวังตัวเกี่ยวอะไรวะ ไม่สนแล้วไม่ไปแล้ว อาหารเช้าเสร็จแล้วพอ David จะกินด้วยกันไหมอ๋อไม่ฉันไม่หิวไปก่อนนะเฮ้ยแย่จังน่าจะกินด้วยน่าจะอยู่กินด้วยนะ น่าจะอยู่กินด้วยอะ เดี๋ยว แล้วในที่สุดฉันก็เจอสถานที่แล้วนะรู้สึกว่าจะเป็นภูเขานะใช้เวลาขับรถ5 ชั่วโมง มึงขับขึ้นภูเขาหรือมึงขับไปนอกโลกวะเนี่ย <laughs> นานเชียว แม่งนานกว่าจากกระบี่ไปกรุงเทพอีกนะเนี่ย This former ฉันต้องไปแล้ว ฉันจะไปถามเกี่ยวกับห้องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปกันเลย ตามมึงไปสักทีนะ <laughs> พูดภาษาใต้แล้วผม ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ นี่ก็อัดมา3นาทีแล้ว จะอัดใหม่นะ โปรไกเนื้อเรื่องของเดวิดรูมจบแล้ว อ้าว นี่มึงเพิ่งจบไตเติ้ลเกมอ่ะ โอ้ my god อุ้ยมีให้ save ด้วย ไม่ทันแล้วกู save ไปหลายรอบแล้ว แล้วอะไรเนี่ย อ๋อ อ่ะ มีเสียงขับรถด้วย ผมคิดว่าต่อจากนี้นะ อาจจะได้เจอจุดไคลแม็กซ์ของเกมนี้แล้วก็เป็นได้นะ เฮ้ย มืดชะมัดเลยแฮะสถานที่เนี่ย มีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย แปลมั่วนะ ห้างเพลส โอ้โห สถานที่นี่มันโรงแรมนี่นะ ทำไมเขามาอยู่ที่นี่วะเนี่ย เอา ฉันเอาว่าฉันต้องไปเช็คสักหน่อยแล้ว ไปเลย อุ้ย เฮ้ย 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 save ก่อน save แล้วก็ save อีกได้ แล้วทำไงอ่ะ ไม่มีอะไรเลย Staff Room ห้องของ Staff เท่านั้นที่จะเข้าไปได้ มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาพันรอบ ลูกบิดนะฮะ ประตูล็อก เยี่ยม มีห้องไหนเข้าได้มั่ง อุ๊ย เปียโน ว่าไง แกรมเปียโน เปียโนเก่า ไม่น่ามีอะไร ไปดีกว่า ไปบันไดข้างนี้มั่ง ดูสิมีอะไร ประตูเปิดไม่ได้ ประตูล็อก ประตูเปิดไม่ได้ ประตูล็อก เป็นทุกประตูเลยหรือไงวะ เว้ย เปิดไม่ได้สักอันนะ แล้วทำไงอ่ะ เอาขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นดีๆ อุ้ย ตกใจว่ะ นี่ก็เปิดไม่ได้ คีโฮ อะไร ล็อก นี่ก็เปิดไม่ได้ โอ้ ประตูล็อก ให้ตายเถอะซาร่า ประตูเนี้ย เฮ้ย ประตูนี้เปิดได้ เยส มีอะไรให้กดเปล่า อาจจะมีของให้กดก็ได้ ไม่มีอะไรให้กดนะ ไปดีกว่า งั้นก็เราก็มาตรงนี้กันนะ ประตูล็อกอีกอะ พังเข้าไปเลยดิ เปิดไม่ได้สักประตูเอ้ยเปิดได้เว้ยอันนี้ อุ้ยเตียง นอนดีกว่า David เอะอะก็นอนนะเอะอะก็นอน มีบางอย่างอยู่บนโต๊ะ ไอ้ไรเอา ไอ้ไร <laughs> ไม่ได้ดู Treasure Hunt นักล่าสมบัติ เด็กคนนี้ได้วาดรูปเอาไว้นะฮ่าฉันต้องไปหาสมบัติของเธอสักหน่อยแล้วสมบัติอะไรวะดูหน่อยดิ อันไหนวะ อ้าวไม่มีอีก เหนื่อยใจ แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะเมื่อกี้ เอ้ยมันต้องมีดิเอ้ยไม่ใช่กดปิดเอ้ยกดเซฟก่อนก็ได้ โน้ตบุ๊กสครับไม่ใช่อันนี้อ่ะ อันนี้โทรศัพท์ paper scrap ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่สักอัน เวรกรรมแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ my god เวรแล้ว เวรแล้วเวรแล้ว เอาชิบหายดูไม่ทันเมื่อกี้เห็นเป็นอะไรไม่รู้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเหรอ สี่เหลี่ยม อะไรวะสี่เหลี่ยมนี่ก็เป็นห้อง เฮ้ยหรือว่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าที่ เอ๊ะไม่ใช่ห้องนี้หรือเปล่า ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วกูลืม เดี๋ยวตรงไหนวะ ใช่ห้องข้างบนนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ฮะ ไอชิบหาย ไอตรงนี้เราก็มาแล้วเปิดไม่ได้สักอันใช่ป่ะ เปิดไม่ได้สักอันหนึ่งชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยแล้วมันไม่น่ากดรัวเลย เฮ้ยนี่ไง สี่เหลี่ยมนี้หรือเปล่าหรือจะมีอะไรซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วอันเนี้ย เฮ้ยมีบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะอ้าว มันคือไอ้เร่กุญแจทองคำ แล้วเอาไปเปิดไอ้เร่ เจอกระดาษด้วย ยินดีด้วยคุณหาสมบัติของฉันเจอ ซึ้ง แล้ว เซฟก่อนนะ แล้ว Gold key shiny key small key อะไรวะ เอาไปใส่กุญแจไหนวะ อุ้ยตกใจวะ กุญแจใส่ตรงไหนได้วะ เราเช็คทุกห้องยังวะตรงนี้ เฮ้ย ตกใจหมด อุ้ย อี กระจกแตก มีโน้ตบุ๊กแหละเอ้ยมี เป็นครั้งนี้มาเป็นโน้ตบุ๊กเลยเว้ย อ่านหน่อยสิ David ที่ที่นี่มันพิเศษมากเลยนะเธอรักห้องของเธอกับกระจกบานใหญ่ๆ แล้วเธอก็จะมาอะไรกินข้าวเย็น แต่ มันไม่ใช่ฉันนะ อุ๊ยแปลไม่ออก กฎของหน้านี้ is make one from room former she got some he Who could be he เอ้ย where could he be เขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอเคฮะตอนนี้ก็อัดมานานพอสมควรแล้วกันนะ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบกดไลค์โดนใจกดแชร์เนี่ยกด sub นะ ไปต่อกัน part 3นะเร็วๆนี้อาทิตย์หน้านะ บ๊ายบาย